มันก็ไม่พังเลย
มันพังแล้วไง ก็บอกว่ามันพังก็คือพังไง
มันคือพังเลยเนี่ยพี่ไอ
อุ้ย พูดไม่เข้าใจเลย
มัน มันไม่เข้าใจไง
เอออย่ามาเถียงอยู่นี่นะ
เสียงอะไรเนี่ยยาย
โอ้เดี๋ยวตีเลย
เดี๋ยวเดียว
แน่ แน่นิสัยไม่ดีนะ
อย่ามาเป็นนิสัยอย่างนี้นะ
เป็นอะไร
ป้าจะตีนะ
ดำก็ดำ
ป้าจะตีเลยนะนิสัยไม่
ดำก็ดำ
ดำยีอะไร
ดี
ดำก็ดำ อ้วนก็อ้วน
อืม
ดำก็อ้วนอะไร
อืม
ก็อ้วนอะไรพี่ไอ
ไม่ ไม่เห็นจะหล่อเลย
ไม่เห็นจะหลัวอะไรเนี่ย
อย่ามาขึ้นเสียงนะ
เครื่องเสียงอะไร
โอ้เดี๋ยวตีตูดเลย
เดี๋ยวพี่ไอตีตูดอเล็กเลย
อย่ามาเถียงอยู่นี่
ตีตูดไหมอะ
ตีก็เคยตี